เดี๋ยวบอกเลยว่าร้านเด็ดนวลจันทร์นี่นะบางร้านคุณน่ะไม่เคยรู้จักแน่นอน สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมานะผม มอไซค์นี่ย้ายเปิดหน้าร้านเนี่ยวันนี้แบบว่าเบื่ออาหารมากจะไปหาอะไรกินข้างนอกหน่อยดีกว่าไปหาเมานอกบ้านหน่อยดีกว่า <laughs> เพราะว่าจะไปตะลุยนะเป็นถนนเป็นเส้นๆไปนะวันนี้ไปไหนดีวะ
ก็ลองสุ่มๆดูไหมล่ะ
จริงๆกูอยากไปเนี่ยนวลจันทร์ก็พอแล้วมึงจะไปไหน
อ่ะลองช่วยสี่กันใกล้ๆหน่อยคลิปแรก
อ่ะ อ้าวเฮียงั้นก็ทำไงอ่ะสุ่มแม่งเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากสุ่มเยอะกว่านี้นะก็รอคอมเมนต์เพื่อนๆว่าอยากให้ไปไหนก็เมนต์มาเลยนะแต่วันนี้ตากล้องบอกอยากไปโชคสี่ผมบอกว่าผมอยากอยู่นวลจันทร์นี่แหละเพราะว่าผมรู้ร้านเยอะมาดูกันว่าจะออกอะไรนะออกอะไรก็แปลนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดอยากให้มีหลายๆเส้นเหมือนกันนะจะได้แบบสุ่มได้ เป็นไง
แม่น
แอปมันตามใจกูไอ้เฮียไปเดี๋ยวบอกเลยว่าร้านเด็ดนวลจันทร์นี่นะบางร้านคุณน่ะไม่เคยรู้จักแน่นอนลุยเลยดีกว่าไป ร้านแรกอันนี้ของตายเขาเรียกว่าทุกคนที่อยู่นวลจันทร์ต้องรู้จักอยู่แล้วนั่นคือปอประทีปนี่เป็นเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าแรกปะเจ้าต้นตำรับใช่ไหมที่มันเกิดจากที่นี่นะซึ่งมาร้านนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณเตรียมไว้เลยห้องน้ำต้องมา
ใช่ แสบแน่นอน
<laughs> เพราะเผ็ดมากร้านนี้อยู่ตรงคลอง73นะติดกับเซเว่นเลยดูไปลุย มาแล้วครับเรียบร้อย ร้านนี้ไม่ต้องลุ้นนะคนนวลจันทร์รู้กันดีแล้วเวลาคุณสั่งเนี่ยเวลาคุณไม่กินเผ็ดคุณต้องบอกก่อนนะเพราะแม่งเผ็ดชิบหาย <laughs> เนี่ยผมมาเนี่ยเกาเหลาบะหมี่แล้วก็สั่งเนื้อลวกมาแยกหน่อยอันนี้ของตากล้องอันนี้ที่เด็ดเหรอตากล้องบอกใช่ไหม
ใช่เนื้อ
คืออะไรวะ
มีเนื้อสดตับหมก
อ๋ออันนี้คือสายเครื่องในนะเขากินกันนะแต่ของผมเนี่ยเอาแค่น้ำตกธรรมดาก็สุดๆแล้วบอกเลยเอามาดูเลยคือที่เนี่ยชอบอย่างหนึ่งไม่ต้องปรุงเลยแต่วันนี้เสียดายอย่างนะกากหมูหมดแล้วกากหมูก็ที่เด็ดเหมือนกันที่นี่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีร้านอีกร้านหนึ่ง <laughs> ร้านกากหมูเต็มๆเลยมาเดี๋ยวชิมก่อนชิมอันนี้ชิมน้ำซุปหน่อยนะ แน่นอนไม่ต้องลุ้นยอด นี่เลยถ้าให้ดีนะผมว่าถ้าเกิดคนชอบเส้นเล็กอะอร่อย ผมชอบบะหมี่นี่เต็มๆเนื้อ คือที่เนี่ยต้องบอกก่อนนะอันตรายนะบอกให้เผ็ดมาก รสชาติเนี่ยเปรี้ยวเบาๆเค็มหวานตามมาเผ็ดหอมพริกมากพริกเขาคั่วเองผมว่าหอมมากๆอร่อยไม่ต้องลุ้นร้านนี้นวลจันทร์รู้กันดีไปครับ เวลาผมกินเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาขายไม่แพงไงแค่ประมาณเท่าไหร่50นะพิเศษเพิ่ง40 50อะไรเงี้ยเพราะนั้นเนื้อก็จะน้อยหน่อยเราก็จัดเนื้อไปเต็มๆนี่เนื้อลวกสั่งมา เนี่ย60 บาทได้เต็มๆเนี่ยสะใจนี่เลยคำใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่เลย ไปครับ เมื่อกี้ว่าขาดอะไรนะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนี้ขาดไม่ได้นะโหระพาหน่อยที่นี่ก็ให้ผักเยอะแยะถั่วงอกใครชอบก็กินไปนะผมชอบใส่นี่นิดนึง ผักชีฝรั่งคือที่เนี่ยคุณมาคุณไม่ต้องลุ้นอ่ะหนึ่งไม่ต้องลุ้นสองไม่ต้องปรุงแต่ถ้าคุณไม่กินเผ็ดคุณบอกเขาหน่อยเพราะมันเผ็ดแบบคือผมกินทีไรก็ห้องน้ำต้องเข้าอ่ะ <laughs> เนี่ยดูดินี่นะเต็มฟอร์มแล้ว
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนี่ผมไม่ต้องปรุงนะเคยมาครั้งแรกปรุงไป เราห้าวไงนึกว่าไม่เผ็ดโอ้โหชิบหายเลยปาก burn ชิมดูอีกคำเดี๋ยวไปร้านอื่นละ ดูครับ ก็มากินได้นะครับชาวนวลจันทร์รู้กันดีก็เปิดทุกวันนะครับ 7:30 ถึง 5 โมงเย็นอยากแซ่บก็มาเลยดูปากกู burn แล้วเนี่ย
แต่มาช้ากากหมูหมดนะ
มาถ้าเกิดมาเนี่ยผมมาวันนี้มาช้ากากหมูหมดเลยจบเลยจริงๆทีเด็ดเขาเลยกากหมูเนี่ยก็ลองมาแล้วกันไปเดี๋ยวไปร้านอื่นเผ็ดเผ็ดชิบหายร้านแรกผ่านไปนี่ปาก burn แล้วกูอ๋อชิมน้ำเย็นๆซะหน่อยนะ ขายของไปเนี่ย
ยัง
<laughs> เข้าได้นะ มาครับก็มาถึงร้านลับร้านที่2แล้วอันนี้ถือว่าลับมากเพราะว่าผมมั่นใจและคนนวลจันทร์น้อยคนที่รู้เต็มที่ก็เห็นในเดลิเวอรี่อ่ะชื่อร้านต๊ะต่อนยอนนะก็จะเป็นพวกอาหารเหนืออร่อยมากแต่ร้านเขาอยู่แบบโอ้โหโคตรลึกลับคือเข้ามันซอย36เกือบโลอยู่ขวามือแอบแอบหน่อยชอบขึ้นสะพานมากข้ามสะพานบางขวดมาถึงเลยสะพานอะไรนะบางขวดอ่ะ
อืม
บางขวดเมาบางขวดไม่เมา <laughs> แต่ร้านเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าแอบแอบลืมๆอาหารเหนือนี่คือแบบว่า very good บอกเลยไปกินกัน มาครับมาแล้วโอ้โห คืออันนี้ผมกินบ่อยนะผมเลยกล้ามาบอกทีเด็ดเลยนี่เลยข้าวซอยเนื้อตุ๋นคุณเท่าไหร่เอง120 บาทเองมั้งคือร้านนี้คือคุ้มค่ามากแล้วก็ร้านลับๆส่วนใหญ่เขาขายดีเดลิเวอรี่นะคนก็เลยไม่ค่อยรู้กันนะแต่ก็ลับจริงถ้าคนไม่เข้าซอย36ก็ไม่มีทางรู้อะบีบมะนาวนิดนึงนะ ดูแล้วก็ขออนุญาตเติมพริกสายเรานะ กินจืดไม่ได้ใส่เข้าไปเลยสักหนึ่ง ช้อนเต็มๆนี่กินข้าวซอยกินต้มยำมาเนี่ย <laughs> บอกเลยว่ามาที่นี่นะทีเด็ดเลยนะถ้าเกิดผมการันตีได้คือข้าวซอยน้ำเงี้ยวแล้วก็นี่จิ้นส้มเขาเรียกว่าจิ้นส้มย่างแบบว่าเขาเรียก
ใช่
จิ้นหมกไข่อะไรทุกอย่างนะ
อืม
เนี่ยคือไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่อะที่นี่สุดบอกเลยดูเนื้อดิโหเป็นเนื้อตุ๋นนะ กินเนื้อเปล่าก่อน ไปครับ รสชาติมันเข้มข้นนะหอม รสไม่จัดมากคุณก็ปรุงเอาได้เลยอ่ะคือมันรสแบบว่ากินง่ายอ่ะหวานหวานหอมหอม ชอบมากผมกินบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งต้องมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งที่ถูกใจคือข้าวซอยจริง ดูครับ ไป มาทีเด็ดอื่นอันนี้ข้าว
ไหนลอง ไหนลองเริ่มข้าวดิข้าวเป็นไง
ก็เป็นข้าวอ่ะ ไม่ใช่ข้าวหยำปูใส่ไข่กุ้งเอาแบบยังไม่ต้องปรุงเลยนะกินข้าวเปล่าๆกันเลยว่าเป็นไง แต่ในรูปเนื้อปูเป็นก้อนนะ <laughs> ฝั่งเจ้าของร้านด้วย texture เยอะดีไข่กุ้งมันจะกรึบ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 เต็มปากเลยแต่ส่วนตัวข้าวเนี่ยเขาปรุงรสมาแบบอ่อนๆน่าจะให้ต้องให้บีบมะนาวกับใส่พริกน้ำปลาเพิ่มได้นะสำหรับข้าวขยำปูนี่เลยเมนูเด็กอ้วนเลยแกงฮังเลหมูสามชั้นดูดิโอ้โห นี่เลยกินกับข้าวขยำปูเลยเนี่ยเพิ่มรสชาติเข้าไปหน่อยน่ากินมากไปครับ ฮังเลดีมากอร่อยมากฮังเลเข้มข้นสุดๆเลยอะหมูนุ่มไม่เหนียว มาจิ้นหมกไข่ พริกเป็นตอนเลยว่ะโอ้โหดู
แซ่บๆเลยครับ
ดิ ดูพริกดิไปไม่ต้องปรุงเลย คืออาหารเหนือเขามีหมดเลยนะน้ำพงน้ำพริกอ่องแล้วมีมันปูย่างมีทุกอย่างเลยนะที่เนี่ยก็ลองมากินกันต๊ะต่อนยอน คือมาร้านได้เลยร้านนั่งสบายๆเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะขายเดลิเวอรี่เป็นหลักนะเพราะนั้นน่ะร้านสบายที่รสดีแอบๆหน่อยอย่างที่บอกไปอะอยู่ไหนก็ตามนั้นเดี๋ยวให้ตากล้องกินน้ำเงี้ยวหน่อยคือผมไม่ค่อยกินน้ำเงี้ยวไงแต่เมื่อก่อนพานั่นมากินก็บอกอร่อยมาก
ถ้าใครมากิน
<laughs> ไปครับมึงกินเลยสัตว์ <laughs> โอ้โหนี่น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเป็นไงครับป้มไงครับ
ลองชิมก่อนครับแต่ดูจาก
อร่อยฮะอร่อยไหม
กลิ่นน่าจะดีหอมมะเขือเทศ
น้ำเงี้ยวที่ดีควรเป็นไงครับกูไม่ค่อยกิน
ส่วนตัวกินไม่บ่อยแต่ชอบที่เชียงใหม่ที่สันปะข่อยอ่ะก็คล้ายๆแบบนี้
ชอบที่เชียงใหม่ชอบน้ำเงี้ยวชอบน้ำเงี้ยวเหรอ
ชอบสาว
ปะ
ที่เชียงใหม่จะหอมหอมมะเขือเทศอะไรเงี้ยใสๆกินแบบสบายๆเบา
คือมันเป็นซุปที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
ๆซุปมะเขือ
ซุปมะเขือเทศใช่ไหม
อืม
ที่นี่เป็นไงผ่านไหม
อร่อยหอมเบาดี อืมดีครับ
ก็ถึงบอกว่าชัวร์นะครับอีกหนึ่งร้านลับของนวลจันทร์นะครับผมไปเดี๋ยวไปร้านต่อไปเดี๋ยวกินแป๊บหนึ่ง
อืม
มาครับใครอยากมาลองก็ลองเลยต๊ะต่อนยอนนวลจันทร์36เข้ามาโลนึงขวามือร้านเขาเปิด8 โมงถึง3 ทุ่มนะใครไม่สะดวกก็กดสั่ง Delivery จริงๆร้านเขาไม่ธรรมดานะมีหลายสาขามากที่เชียงใหม่ก็มีใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยก็ลองมากินแล้วกันไม่ผิดหวังแน่นอนร้านลับๆอีกร้านหนึ่งไปเดี๋ยวไปร้านหน้าดีกว่า มาครับมันก็เป็นร้านลับร้านที่3ก็คือนี่เลยหม่าล่าล่าเกอร์ร้านนี้เอาจริงนะจีนสุดๆอะแบบจีนจ๋าเลยหม่าล่าแท้แน่นอนความพิเศษมันคือไงนะตากล้องคือมันชาใช่ไหมมันก็
ชาเผ็ดแห้ง
ชาเผ็ดแห้งคือไม่เป็นซอสฉ่ำๆเหมือนหม่าล่าทั่วไปนะแล้วที่เนี่ยคุณมาคุณจะรู้เลยว่าร้านคนจีนแน่นอนแม่งมีหม่าโฟโตฟูมีพวกแบบว่าผัดเห็ดหูหนูมีปลามีเขาเรียกว่าอะไรอะอาหารจีนแบบจีนแท้ๆของร้านหม่าล่านะนี่ผมลองสั่งไอ้ตัวหม่าโฟไปแล้วก็ตัวมะเขือยาวที่เป็นทรงเครื่องของจีนนะแล้วก็หม่าล่าเต็มเลยร้านนี้ดึกแล้วเดี๋ยวซัดเลยไม่ไหวแล้วเหนื่อยวันนี้ไปลุย มาแล้วครับโอ้โหไงนี่ของแท้ต้องอย่างนี้นะ เนี่ย จีนแท้ๆมันใช้แห้งหน่อยนะไม่มีซอสเหนอะหนะเหมือนของบ้านเรานะ น่ากินมากบอกเลยว่าที่นี่ทีเด็ดเดี๋ยวชิมนี่ก่อนเลย อ่ะชิมนี่ก่อนได้ใกล้ๆมือเฮ้ยเขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยวะบ้านเราไม่มีนะ
อืม
เมื่อกี้ชิมไป <laughs> คุณนึกว่าตอนแรกนึกว่าปลาร้า <laughs> เหมือนปลาร้า
หน้าตาเหมือนอยู่
เหมือนปลาร้าบ้านเราเลยแต่ว่ารสชิมแล้วเมื่อกี้รสชาติออกไปทางหม่าล่าหน่อย อ่ะจิ้มก่อนเลย จะบอกว่าหม่าล่าอย่างเงี้ยคุณหากินเนี่ยสมัยแรกๆอ่ะประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะ
ใช่ยุคแรกๆเลย
จะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็หายไปแล้วหลังๆจะเป็นซอสเหนอะๆแล้วทีเนี้ยก็ร้านเนี้ยเพื่อนแนะนำมากลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือเนี่ยอันนี้จีนแท้แห้งๆหน่อยแล้วก็นี่เลยอันเนี้ยผมเห็นในคลิปคนจีนอ่ะคุณเคยเห็นไหมไปดูพวก TikTok อะไรที่เขาทำอ่ะมะเขือยาวแล้วไปย่างหม่าล่าอย่างเงี้ยดูดินุ่มๆอ่ะ โคตรน่ากินอ่ะส่วนร้านนี้นะเหมาะมากกับแก่การล่ำสุราแล้วก็กินกับแก้มจีนๆหน่อยอ่ะไปครับ
ร้อนเหรอ
อร่อยมากรสชาติออกแบบเค็มๆเปรี้ยวนิดนึงน้ำมันเยอะหน่อยอร่อยมากดีเลยว่ะหม่าล่าคนจีนส่วนใหญ่จะเน้นผักเยอะนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นในตัวกุ้ยช่ายไปครับ ควรค่ามากบอกเลย โอ้ร้านนี้เหมาะเลย เป็นร้านลับนวลจันทร์นะเรามากินดู มาเดี๋ยวกินไปเรื่อยให้เรากล้องกินบ้างดีกว่าเว้ย ก็เรียบร้อยครับหมดไปแล้วไม่ใช่ข้าวนะเก็บหวย ก็กินมา3ร้านแล้วอิ่มมากนี่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ว่าอิ่มจริงๆแล้วตัวมะเขือนี่ก็มันไปนิดนึงแต่นอกนั้นน่ะคือดีมากจริงๆเป็นร้านหม่าล่าที่ตามหาแหละบอกเลยคุณตามหาอย่างนี้แน่นอนแห้งๆชาๆนะเผ็ดๆอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดเผ็ดไม่พอก็บอกเขาได้คูณ2คูณ3ได้หมดแล้วก็คนที่ชอบกินอาหารจีนมาเลยที่นี่เป็นร้านลับอีกร้านหนึ่งนะที่อยู่ที่นวลจันทร์นะอยู่ตรงข้ามร้านเนื้อเนยรามอินทรา40วัดนวลจันทร์เลี้ยวขวามาตรงเลยมองซ้ายไว้อร่อยชัวร์คนชอบอาหารจีนชอบแน่นอนและนี่ของจีนต้องแบบนี้ มันเผ็ดๆชาๆ ไปครับ อย่าแผ่ว
จะไปอีกร้านนะไหวเปล่า
คุณยกออกมาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย ไปครับร้านสุดท้ายทีเด็ดเลยลุย มาแล้วครับร้านลับร้านสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ rare item มากสำหรับนวลจันทร์อยู่ในตลาดลึกเลยนะ
ร้านสุดท้ายเลย
ร้านสุดท้ายแล้วก็เป็นร้านที่ผมชอบกินมากๆ rare มากบอกเลยคนรู้จักน้อยแน่นอนแต่คนนวลจันทร์จะรู้ก็ดีอยู่ตรงนวลจันทร์ตลาดนวลจันทร์56ข้างๆตลาดโพธิ์สุวรรณเข้ามาทางศูนย์อาหารเนี่ยร้านสุดท้ายเลยชื่อร้านลาบตะกล้วยใช่ไหมลาบตะกล้วย
แต่คนแถวนี้เรียกกันหมักบก
ทีเด็ด ที่สุดเลยคือหมักบกย่างมันคืออะไรมันคางวัวด้วยเขาบอกว่าส่วนของแบบ
ใช่ เหนียงวัว
เหนียงวัวคางวัวอะไรพวกนี้นะโอ้โหโคตรอร่อยเหมือนกับแก้มชั้นดีที่สุดเลยสำหรับซอยนวลจันทร์นะมาดูเลยว่าเป็นไง มาแล้วนี่เลยหมักบกย่างบางคนเรียกกระบกย่างแต่งงมากคือบางทีไปถามเขาเขาบอกว่าเป็นเหนียงเป็นคางวัววันนี้ถามเขาเขาบอกเป็นเครื่องในวัวสรุปมันคืออะไรกันแน่ไม่มีใครรู้แล้วตอนนี้เพื่อนๆรู้บอกหน่อยนะแต่ว่าดูนะคุณดูคือรูปร่างมันอะดูดิจะลิ้นก็ไม่ใช่แล้วดูความมันของมันนะดูดิคือมันอร่อยมากอะผมรู้สึกว่ามันกับแกล้มที่แบบว่าโคตรชั้นดีอะนี่เลยจิ้มเลยขอเปิดมือนะเนี้ย ดูดิ ไปครับ คือมันแบบกรึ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 บแล้วมีไขมันแทรกนะกลิ่นคล้ายๆเรากินนมย่างอะแต่ไม่ใช่ แล้วไขมันมันนะแบบไม่คุณดูไขมันมันดิมันจะเหมือนอารมณ์แบบไขมันเปลวอะที่ไม่ใช่มันแข็งอะสมมติถ้าคุณวางไว้ใช่ป่ะมันจะขึ้นไข่เลยอะคือบอกเลยว่าอร่อยมากดูไขมันดู คือมาเพราะนี้เลยอะร้านนี้นะสุดยอด ดูลิ้นดิ คุณดูลิ้นคุณดูลิ้นดูมันของลิ้นดิ โอ้โหดูดิ มาเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตเปิดมือนะวันนี้ ดู ไปครับ เป็นร้านลาบที่ผมแนะนำเลยนะโคตรลับแต่ว่าคนเยอะนะแต่มันอยู่แบบหลืบๆแบบผมก็เลยเรียกว่าลับนะคนนวลจันทร์รู้กันดีแต่คนข้างนอกไม่มีทางรู้อะนี่เลย เนื้อแดดเดียว ดูดิ ไม่ต้องจิ้มเลยอันนี้อร่อยอยู่แล้ว เค็มหวานรสจัดที่นี่ผ่านทุกอย่างถ้าคุณมาแบบมากรึบๆกินเหล้านะเก๊กฮวยนะคุณมาให้เนี่ยจบนี่ดูเสือร้องไห้ดูเสือร้องไห้ดิ มันตามระบบเลยนะเขาเรียกมันหัวมันท้ายอ่ะ ขอสัก2 ชิ้นนี่มันเยอะๆนี่ โอ้โหดู มันล้วนๆ
ไปไป
ไปครับ ไปครับ ลุย มันกรอบกรึบๆต้มก็ใช้เล่นนี่ต้มเขาเข้มข้นมากโอ้มาร้านนี้นะ อันดับหนึ่งยกให้หมักบกจริงแต่อย่างอื่นอ่ะก็ไม่แพ้กันอ่ะ มาให้ได้นะครับลองมากินดูร้านนี้ผมให้แบบอันดับหนึ่งเลยนวลจันทร์อ่ะถ้าไปกับแก้มนะเฮ้ยแต่ร้านผมก็ใช้ได้นะ <laughs> ดูครับ เห็นปะที่นี่มีทุกอย่างจริงนะไม่ว่าจะต้มก้อยลาบมาขอปั้นแบบนะชาวอีสานหน่อยนะปั้นนะเนี่ยนะมาเลยครับดูก้อย ดูดิ
เยอะๆเยอะๆเลย
มันเลยนะเนี่ยตุ้ยตุ้ยอ่ะไปครับ ที่เนี่ยทำนะผมบอกเลยว่าเขาอ่ะอีสานแท้แน่ๆคือมันอร่อยมากคุณดูดิ ไปครับ แล้วราคานะถูกมากไม่ถึงร้อยทุกอันอ่ะ60 70 80เท่านั้นอ่ะสมควรค่าแก่การมาจิบสุราแล้วก็กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะอย่าลืมนะครับร้านนี้แลสุดๆไปครับอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆที่นี่นะเปิดนะบ่ายโมง
ถึงเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืนอยู่ข้างๆตลาดโพสุวรรณก็คือซอย56เป็นสวนอาหารอยู่ข้างในลึกสุดเลยมีที่รถสะดวกสบายแต่อย่าลืมนะคุณอยากมากินตัวแลนี่นะก็คือหมักบกนะต้องมาเร็วหน่อยเมื่อวานผมมากี่โมงวะ3 ทุ่มใช่ไหม2 ทุ่มกว่าหมดแล้วอะก็คือมาเร็วหน่อยนะแล้วก็ใครอยากให้ไปไหนนะหมายถึงว่าอยากให้ไปถนนเส้นไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะจับฉลากสุ่มไปช่วงนี้เบื่อหาที่ร้านว่ะออกข้างนอกหน่อยเมานอกบ้านหน่อยไปครับเจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากใครนะครับเจอคลิปหน้าครับ